สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ที่กำลังเห็นความวุ่นวายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เรากำลังเตรียมงานพิธีไหว้ผีปู่ย่าค่ะ ซึ่งเราจะจัดแบบนี้ทุกๆปีเฉพาะแรม สิบสาม ค่ำเดือน เจ็ด นะคะ ของภาคเหนือค่ะ หมู่บ้านห้องนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ ประเพณีนี้นะคะ สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเลยค่ะ แล้วก็ประเพณีจะทำเฉพาะบ้านใครบ้านมันเท่านั้นนะคะ เป็นพิธีเลี้ยง ผีปู่ย่าหรือญาติที่เราเสียไปเนี่ยนะคะ และก็พิธีไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนค่ะ ไม่ต้องเชิญพระมาทำพิธีเลยค่ะ ก็จะมีญาติพี่น้องนี่แหละค่ะมาช่วยกัน สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนค่ะ ธูปอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้แค่สองดอกเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องจุดเลยค่ะ และแต่ละบ้านก็จะเตรียมอาหารกันมาเองค่ะ อาหารคาวหวานค่ะ อย่างไก่ต้มนะคะ ปีนี้เราจะไหว้ไก่ต้มค่ะ แล้วก็จะมี ผลไม้มากมายเลยค่ะ ขนมหวานแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้ำหวานเนี่ยค่ะ คือบ้านไหนหรือญาติพี่น้องคนไหน ก็เตรียมมาเองได้เลยค่ะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
อืมกู ในยาคันนั้นไหมล่ะ ต้องเรียน อันนี้จะไปลงไปลูก